มื้อนี้จะมาพ้อกับเด็กน้อยบัดนี้ เด็กน้อยกินตำข้าวปุ้นเลยบัดนี้ พี่น้องมื้อนี้ตำกุ้งสดหน่อไม้
เขาหน่อยตำข้าวปุ้น
ยั่วๆจ้า
กุ้งสดเด้อ
มึงตำหน่อไม้ อันนี้หัวกุ้งลวกพี่น้อง คึดอยาก คึดอยาก เดี๋ยวๆ ถ้ามึงบักโอมันอยากไลฟ์สด เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวว่าเขามาที่มันบ่ต้องถือตั้ง เออ นั่นน่ะ เอา กินมาดิ กินยั่วๆ เดี๋ยวเอา
กินได้ด้วยครับ
เอา พี่น้อง มันบ่เห็น กินแล้ว กินแล้วโน่ โน่กิน โน่กินนะ นั่น เห็นบ่น่ะ เห็นเบิดแล้วน่ะ เห็นบ่น่ะ เออ แกอย่าเคียง แกอย่ามาให้โน่กินด้วย กินโน่ กินไหมโน่ เออ โอ เออ โน่
น้ำมันเนี่ย
เอายังอีก
น้ำ
น้ำยังไม่เสิร์ฟพี่ ยังกินน้ำอยู่ติ
เอา อ่ะ
หิวไหม น่ะ แล้ว
พี่น้อง นี่พี่น้อง ตำกุ้งสด หน่อไม้ ยั่วๆ นี่กระเทียมโทนนะพี่น้อง นี่กระเทียมโทน โอ้ย บังกล้อง นอกนอกกินแม่ แกเอามือกินเลย
กินข้าวกับผู้ละสอง
เออ นั่นล่ะ
นี่มึงแจกกันสิ กูเห็นมีหยัง
แท็กเลยอะ
มึงทายเลย
โอ้ย
แท็กเบอร์ทุกคนเลยไหม ผู้ใดนั่น ไอ้ หัวกุ้งก็อร่อยนะแก
กินหมดไปเลย
แต่ว่าข้าขี้เกียจตำน้ำจิ้ม เอาจิ้มตำกุ้งเนี่ย นี่
อันนี้ไม่ได้
อร่อย แต่ไม่มีผักเอาเนี่ย นี่ถึงนี่อีกเลยนี่ ถึงตัวนี้อีกเลย หางกุ้งด้วย เออ โอ้ เกลือแซ่บจังวะ ไอ้แกกินกุ้ง แกชูโชว์กุ้งสิ กุ้งแกน่ะ
มันดูคือใส่ข้าวปุ้นเลย
เออ หัวกุ้งก็แซ่บว่ะ อร่อย เอา เฮ้ย เร็วๆ เดี๋ยวคนกำลังมึงหลายเนาะ กินให้มันอร่อยอร่อย ป้าพี่น้อง หัวกุ้งลวกกะแซ่บ
น่าใจอ่ะ
มึงหน้าตาดีดีอะ ตำกุ้งแม่มึง
โอ้ย
ตำกุ้งสดหน่อไม้ ยั่วๆ นะจ๊ะ
บอกเนี่ย
เออ เอาอย่างสั่น มันบ่สวยงาม ยามถ่ายออกมามันบ่สวยงาม เฮ็ดดีๆ อ่ะ บาแดก บาแดก เอาบายหัวหน่อย
กินแล้วไปอาบน้ำเด้อ เนี่ยเขาไปอาบ เท่บ่
อร่อย
แม่กระเทียมโทน
เออ กินเลย กินเลย
กินได้ไหม
กินได้
โอ้ ไม่
มันก็หวานหวาน เปรี้ยว
ได้อยู่นะกิน เปรี้ยวบ่
เปรี้ยว
อร่อย
หนูลองกินนะคะ
บ่พอแล้วพอแล้วแม่พอแล้ว
หนูลองกินเลย
ไม่กินนะ
บ่ได้ มันเคยกินบ่
น้องบ่กินดอกลากินโลด
เราว่ากับว่ากินด้วยกันหรอวะ
แล้วกินลูก
เดี๋ยววันหยุดข้าพาไปกินไอ้นั่นอีกนะเมีย หมูห่อ
อิหยังอีก
หมูห่อกิมจิอ่ะ เอ้ยบอกนี่บอกกิมจิไว้บ่มาบ่ไปเอามา
บ่ได้ไปแล้ว
บ่มีกิมจิกิน
ไอ้เอียดเนี่ยบอกว่าจะเฮ็ดจิมจีไง
เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน
หาอุปกรณ์ว่าขั้นนี้ครบอีกที
เอิ้นแม่กุนกินตำเนี่ยโอ้ แล้ว
ได้กุนไม่ลูกนี่กุนมากิน
เอิ้นมากินตำน้ำโอแล้ว
ยายกุลครับมากินตำกูน้องโอ
กินตำ
ไอ้ฝนครับมากินตำกุ้งน้ำโอ
เออกินเลยกินกินไม่เสียมันอยากอ่ะให้เพิ่นสั่ง โทรสั่งได้นะครับบอกเลย โทรสั่งได้นะครับ
โทรสั่งได้
กูรู้ว่าน้ำลายไหลน้ำค่ะ
รับออเดอร์ยั่วๆมาเว้ายี่ห้าเว้า
รับออเดอร์ยั่ว
เออ เออมันเห็นคือบอกโอน เออกินโอมันนี่โอมันกินแต่แซ่บคือบอกโหน่แม่ แล้วมันก็ว่ากุ้งสดๆครับ เร็วๆ อืม ไม่ยังก็มาตักใส่หลายเนี่ย กุ้งนะ เออกินเลยกินเลย
พี่เอียด บอกว่า
ฮะ
กุ้งสดๆครับเตี๋ย
ออกไป
เออ
ออกไปเลย
กุ้งสดๆค่ะ
ใส่ข้าวปุ้นยั่วๆนี่ตำข้าวปุ้น
เนาะเนาะ
กินดีๆเอากินดีๆงามๆ อันนี้บ่เผ็ดก็ยังกินน้ำอยู่ก็เหี่ยวใส่บอนได้บัดนี้
นี่แม่กับบนอีก
เออ บ่เก่งคือบักหนู
เออลูกสาวมากินนี่เลย
ไปอ่ะ อ๋อ เฟิร์ส
โอ้ย
เฟส
เฟิร์สเฟิร์ส
มากินตำกุ้งน้ำแม่ด้วย ตำกุ้งสดมาใหม่ยั่วๆแซ่บแซ่บ มึงนี่นี่นี่ อร่อย อร่อยมาก อันนี้ เฮาต้อง นึ่งแล้วเอาไปทอดชุบแป้งทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่นี่
ไอ้น้ำจิ้มไก่บ่มีดอก
บ่มีเดี๋ยวซื้อกัน อือมันหยังล่ะ
ไอ้ปลาไอ้ปลานะ
ปลา
แม่มือวันหยัง
มากินตำกุ้งเฮ้ยแซ่บแซ่บ
ฮะ
พูด
มือวันพุธหนูไปส่งกลางบ้าน
ว่า อืม
ยังว่าให้จบหนาไป
บ่อยู่ใกล้
ก็สิได้อีกกันบ่แม่
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแห้ง
เขียนมันจบหลานหนาไปเลยตัว
กระเทียมโทน ปลาแซ่บแซ่บให้ตอนมื้อนี้ผักบุ้งเบิดแล้วให้ผักบุ้งตัวให้มา ไม่มีผักมันเนี่ย แซ่บแห้ง
เอากุ้งมาน้ำเลย
แซ่บแซ่บเฮ้ยเฮ้ยมันตำกุ้งเข้าปลา
ไง
แม่คิงเราตักแล้วเอาแต่น้ำเอ้า กูเลยตักสุย แซ่บ อืมอร่อย เออแซ่บแซ่บ พี่น้องมึงกุ้งมึงกุ้ง
แม่เราดูด
กุ้งยั่วๆนะจ๊ะกุ้ง อืม คือมีหมูกินไหนอ่ะ
ดูดอกปุ่นแม่ เออ
บ่มีหมูเลยเฮ้ยถ้ากินถ้ากินเฮาว่าบ่ท่าบ่ท่า เมื่อเอิ้นแม่เอิ้นแม่ปลาเนี่ยแม่ปลามากินตำกุ้งยั่ว
มันก่อน
กุ้งคนมาต้นบ่เพีย
ๆแม่ปลา อร่อยมากอร่อยปลา แซ่บเวอร์
อืมเดี๋ยว
จับมือ
อืมแซ่บมากอื
เฮ้ยมึง
หืม
เฮียมึงออก
ม ฟังเด็กเสียงมันแซ่บ แซ่บเฮ้ย เมืองป่า
เอากุ้งมาใส่เขาอยู่ในถุงในตู้เย็นมีเลย
เมืองเฮ้ยมึง
มันถ้าได้แข็งดอก กูใส่บางบางแหล่ง มื้อน่ะ
ไปแม่ไม่อีกถุงหนึ่งอยู่เคียง
เอากุ้งบ่ลูกชายเอากุ้งบ่
แกเอาอีกไหมกุ้งอ่ะ ข้ากินพี่จะไม่แกกินแต่แซ่บจังวะ
โอ้ ละเอียด
อะไรเอา
มาอิ่มแล้วด้วย
ตายแล้ว
พอแล้ว
ล้างมือค่ะเด้อ
แกพอแล้วเหรอ
อืม
เหลือแต่ไอ้โอป้าคนมึงกำลังหลายนะแม่เห็ดคนหมดอ่ะ
ล้างมือ ล้างมือได้อาบน้ำลงไป
อืม
โอ้ยเอาแซ่บว่ะ เออเขาหมกโหนกับแซ่บว่ะโอ้เอาแม่
มันกินข้าวมันหิวข้าวแม่ของปลากระป๋องมาปองหนึ่ง
อืม อร่อย
ไปละ
ไปแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วไปกันหมดแล้ว
โอ้กินแต่แซ่บแต่แซ่บครับคุณ ลุยเขาลุยเขาอ่ะ
เออบอกโอ้ละมึงนี่มันไล่กับปุ่น
อืม
เอามือคือกันนั่นแหละว่ะ
เนี่ย
เห็นบอกโอ้กินแต่แซ่บว่ะเอามือนี่ อืม แซ่บอยู่ล่ะ ต้มน้ำไหม้พี่น้อง ยั่วๆต้มน้ำไหม้ครับตำน้ำไหม้ เยี่ยมแม่เอากุ้งมาใส่
แม่กระเป๋าน้ำเลยเด้อ
อืม
ไม่กระป๋อมไม่ใช่ลืม
ให้กระเป๋า ใหม่
แซ่บอ่ะ หัวกุ้งนี่ก็แซ่บพี่น้องมันเดีย ผู้เที่ยก็ไม่ได้เอาถิ่มเนาะมื้อนี้คืออยาก มึงพี่น้อง
บ่จิ้มให้ไปหน้า ตาให้กันมันจะหนึ่งตำน้ำจิ้ม
บ่ อ๋อ หนึ่งแล้วทอดมาเฮียงคือแป้งทอดเนาะ เอาน้ำจิ้มไก่ก็อีแซ่บกว่า
ตุ๊กใส่โยลี่
น่ะ น้ำจิ้มไก่หวานๆน่ะ
นี่โยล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 ี่
แซ่บพี่น้อง เออหัวกุ้งก็แซ่บด้วย
นี่โย ลี่โย
แม่
ลี่ ใครช่วยโอมาตรงนี้ด้วยไอ้เพี้ยนอันนี้กล่องอะไรเด้อ
อืม อร่อย
อันนี้กล่องหมา เรือไอ้เพี้ยนอันนี้กล่องหอยเชอรี่เหรอ
เก่งกินนะเก่งคอยกินหัวกุ้งนี่
อันนี้กล่องหอยเชอรี่เหรอไอ้อ้วน ไม่รู้อ่ะ เออแล้วกูลองแกะดูนะ
โอ้แซ่บแซ่บว่ะหัวกุ้งก็แซ่บ
อร่อย วะ
อืม
น่ารักจังไอ้อ้วน
แซ่บเลย
เออดูของฉันบ้างดีกว่า
กินซ้อนนี่เลย
ดูนะ โอ้ ดูของกูบ้างสินะ
กินของบอกโอ้บอกโอ้ก็แซ่บดีว่ะ
มาหน่อยไม่แล้วโอ้ยดูของกูบ้างเถอะไปเอา นี่ดู เดี๋ยวกูไปเอามาเองแก ไม่ชนะอ้าวไปไปเลย เดี๋ยวแกก็รู้ กำลังหาอยู่หมอเร็ว
น้ำจิ้ม อันพวกไปแล้ว
เข้าไปของดิ
บ่พอ กาเดือกสร้างเด้อกาเดือกเอ้ยนี่กุ้งไหม้ไหม้ยั่วๆ
ไง เปิดก่อน นี่มาเปิด กูเปิดก่อนนะไอ้เพื่อน
แซ่บด้วยล่ะ
เผ็ดแสบปาก
มาตกใจกูเปิดตอนนี้ หมาน่ารักมาก
อืม
โอ้ ของกูมันใส่ไงเมียของมึงเหมือนใส่ลี่
อืม แน่น เห็นป่ะโอ้แม่น
อ้ากูเป็นไซส์เล็ก
เอ๊ะจริง
อ้ากูไซส์เล็กอีกแล้ว
มวยป่า มัน
กูใส่แง่อย่างเดียว
สั่งดีอยู่ดิ มันเสีย
โอ้
มันลืมคิดสัว
ไอ้เพื่อน คราวนี้ถ้าใครจับได้ไซส์เล็กอะไอ้ตัวนี้มันจะหล่นมาใส่หัว มา อะไรนะ ถ้าใครจับได้ไซส์เล็กไอ้ตัวนี้มันจะหล่นลงมาใส่หัว อะไรนะ
เออแซ่บด้วยล่ะ
ถ้าใครจับไซส์เล็กไอ้ตัวนี้ก็จะหล่นลงมาใส่หัว
นะ เผ็ด เดี๋ยวไปกันเสียบแต่
แล้วคนนั้นก็คือ
เฮ็ดน้ำใหม่แหม่ตัดน้ำใหม่แหม่
เสียบแต่หูเลย
ถ้าใครจับได้กองเล็กๆคนนั้นก็คือแพ้
อันนี้ก็ใส่หัว คุยใส่ซอสไปเลย
ไปเลย
อืม
เออมาเลย
เสียบแต่หูเลยไหม
หมาใหญ่อู้กูชนะ
บ่แม่นตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มหัวกุ้งเครื่องนึง
มาแล้วของนะ ตอนนี้ไซส์ใหญ่บ้างอะ
เอาไปเอามาข่อยเลยค้านข่อยเลย
มึงกล่องเลยไซส์ใหญ่โอเคมา
คิดว่าเอาน้ำตำกุ้งก็ได้ข่อยค้านแบ่ง
ตามกูมาแล้ว
ข่อยเลยตำใส่กัน ตอนแรกว่าเฮ็ดน้ำจิ้มหัวกุ้งเครื่องนึงอะพี่
มาตานี้ก็ตาไซส์เล็กบ้าง
มาแซ่บพี่น้องมึง
เอ้ยกูชนะ
อร่อยเวอร์
ไม่เล่นมอนไม่เล่นมอน
แบบ
อืม
มัน
เอาสดกินแม่นี่แม่
นี่
อืม กระเทียมโทน
เดี๋ยว
อืม
อะไร ฮะเป็ด เขา
แพ็คไว้แล้วเนาะ อืม อร่อยว่ะ ทอดหัวกุ้งก็น่าว่ะมื้ออื่น
หัวหออะไรเนี่ย
สิเอาก็บอกนะแต่บ่เอากูให้ลูกพี่เอาไปทงหมดนะ
เอาไว้ไม่ต้องหลายเอาไว้ซ้ำเนี่ย
น้องมันดังนี่เลย
แต่ว่าบ่มีน้ำจิ้มไก่
เดี๋ยวมันจะหายใจไม่ออก
อืม เอิญ เอิญ ตำกุ้งแซ่บแซ่บเอิญ
ผู้ป่วย
มึงไง
ผู้ป่วยลูกยา
อืม
ผู้กองที่ชื่อว่า
พี่มึง เฮ้ยบอกกูนี่บ่
แล้วอิ่มแล้วนะ
เอา
โอ้แซ่บเวอร์อะ อืม กูลืมกินหน่อไม้พี่น้อง กินหน่อไม้กับตำหน่อไม้
ไปหา เออแต่ว่าแล้วเราเกาหัวมาทำหมาหันจะดีกว่า
เนี่ยมึงกินหน่อไม้มันยังเผ็ด เนาะ มันออกหัว ป้าแซ่บว่ะ แซ่บเวอร์
โอ้ได้แล้วเห็นแล้ว ไม่ได้เห็นแล้วมันเลย
โอ้ยเผ็ด
อืมแล้วแซ่บไหมเอ่ย
อืมเผ็ด น้ำใหม่ได้เผ็ดพอดี
เอิญมึงเอิญ เอิญมึงนี่เอิญ
เต็มตา
หัวกุ้งยั่ว
แซ่บ
ๆอืม
คอหัก
ใส่ไปแก่สิอาบน้ำใส่เร็ว
เดี๋ยวเลยกับพี่ลม
บ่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 มาลูกมา
กับพี่โยมแบบนี้ จับจับเอ้ย ไม่โดนหรอกไอ้อ้วน บ้านโดนหัวมึงเลย โดนบ่โดนหัวหัวหรอ
ปลาแซ่บว่ะ สร้างเด้อกาเด็ก
สามารถจัดการมึงไปดิ
ตำ ตำจานกับมดจานเด้อ
เออ
ตำถาดกับมดถาดอ่ะ
ตำเท่าใดเบิดเท่านั้นตำคู่มือกับเบิดคู่มือ
ไป
ปลาแซ่บว่ะ แซ่บเวอร์ อืม มันก็เข้ากันเลยล่ะ กับน้ำเก๊กฮวย
แซ่บว่าลูกหลานมาใส่เม็ดเพิ่นนะ มึงถามอีก
เก้เขาอิ่มแล้ว มามาเก้เก้เกดเมือง
ไป
แซ่บให้เก้
น้องปวด
ไปเร็วๆเปิดใช้คันเปิดใช้
โอ้ย
ลูกหลานอิ่มหมดแล้วเด้อ
เขากินแล้วเจะมาซ่าเขาออกเขาอิ่มแล้ว เมืองเมือง อืม แซ่บ หัวกุ้งกับแซ่บได้เกะ หัวกุ้ง ลวก คั่วคั่วคั่ว มึง เออแซ่บตัวละหัวกุ้งคั่วกันนะ โอ้ย แซ่บ มาแซ่บคัก
รู้สึกบัวความเด้อ
ครับ
มึงขับอย่างมึงเลยกราบ
เผ็ด
เอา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 
ทั้งกินทั้งไห้ว่ะ
โอ้
มีปิดประตู
งับเลยก็ต้องงับเลยงับสบายเลย
อืม ว้าย ลูกสาวอย่าออกกล้องนะลูก ป้าแซ่บให้พี่เกด แซ่บว่ะ พี่น้อง โอ้ย อิ่มแล้วล่ะ เก้ ส่ำนี้เด้อ เผ็ด อิ่มแล้ว สั่งเด้อ กาเดิกสั่ง ของครบเด้อ ของครบเด้อ สั่งออเดอร์ยั่วๆ นะจ๊ะ